พี่ต้อยเหรอดีเซนเรียเหรอผมว่าน่าจะอยู่ราวๆสักสามแสนห้าได้มั้งเดี๋ยวไปถามเขาดูก่อนว่ามันจริงไหมอ่าดีเซลน้อยครับสมัยก่อนเนี่ยผมคุณต่อยเนี่ยเงินเยอะค่าตัวเยอะที่สุดเท่าไหร่
สี่แสนบาทครับ
สี่แสนถือว่าเยอะมากนะรุ่นนั้น
ถือว่าเยอะมาก
ถามอีกทีดิ ค่าตัวตอนนั้นคุณคุณต้อยดีเซลน้อยเนี่ยได้รับเท่าไหร่
สี่แสนบาทไฟที่ชกกับสามารถพยัคฆ์อรุณครับ
กับสามารถพยัคฆ์อรุณตอนนั้นนะ โอ้แสดงว่าสามารถก็ค่าตัวต้องน้อยกว่าคุณละคุณต้องเยอะกว่า ใช่ไหม
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่ายอดมวยเอกก็มาออกรายการว่าระหว่างผมกับแก่นศักดิ์ใครค่าตัวมากกว่ากัน
เออ
มีการเล่นวงนอกได้เสียเลยเอาผมต่อห้าปี
โอ้โห ผมว่าถ้าถ้าถ้าสี่แสนนี่ไม่มีใครเกินคุณละ
ก็
เชื่อเลย
ก็วินรู้วินกัดต่อมาผมสี่แสน
อ่า มากสุดละเต็มที่ก็สามแสนกว่าอะไรเงี้ย